สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Zodiac กับดิฉันอาจารย์ลักษณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงน้องแอลลี่กันนะคะ หลายคนสงสัยว่าน้องแอลลี่คือใคร ถ้าสมมติเด็กกลุ่มเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะรู้จักน้องแอลลี่ดีนะคะ ก็คือลูกสาวของคุณอ่ำนิติพงศ์นะคะ น้องแอลลี่เนี่ยจะเป็นเด็กที่โดดเด่นในเรื่องของร้องเต้นนะคะ เป็นคนที่มีผลงานค่อนข้างโดดเด่น มีผลงานโฆษณา มีผลงานอะไรต่างๆ เป็นคนที่ช่วยเหลือคนในครอบครัวคุณพ่อนะคะ ในเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพของคุณพ่อ แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงของน้องแอลลี่กันนะคะ น้องแอลลี่เนี่ยนะคะ หรืออชิรญานะคะ นิติพงศ์นะคะ เธอเกิดเป็นคนธาตุไฟนะคะ นักษัตริย์วอกนะคะ เดือนเกิดนะคะ ธาตุไฟเหมือนกัน นักษัตริย์เถาะนะคะ ปีเกิดนะคะ ธาตุไม้ นักษัตริย์วอกนะคะ ความปกติคนที่เกิดมามีนักษัตริย์เหมือนกันสองตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปี ตำแหน่งวัน หรือตำแหน่งเดือนเกิด แต่หลักๆเนี่ย ถ้าเป็นตำแหน่งปีกับตำแหน่งวันเนี่ย หรือเป็นธาตุตัวบนเนี่ย เป็นธาตุเดียวกันกับวันชะตาเกิด ก็หมายถึงถ้าเป็นคน ถ้าแสดงถึงบุคคลก็จะเป็นบุคคลคนนี้ต้องทำงานสองที่ หรือมีเหตุที่มีความโดดเด่นจากการเรียนรู้ศาสตร์ทางด้านต่างประเทศแล้วมาทำ แต่ดวงของน้องแอลลี่เนี่ยมีตัวล่างก็คือตัวนักษัตริย์ล่างเนี่ยเป็นธาตุตัววอกเท่ากันสองตำแหน่ง โดยที่ตำแหน่งวันเกิดกับปีเกิดเนี่ย ตำแหน่งวันเกิดเป็นธาตุไฟ ตำแหน่งปีเกิดเป็นธาตุไม้ เป็นธาตุที่เกิดน้องแอลลี่นะคะ ธาตุที่เกิดแต่เป็นธาตุที่มีเรื่องของผลประโยชน์ต่อรอง ก็คือเหมือนกับเขาอุปถัมภ์เพื่อให้เกิดผลประโยชน์นะคะ เป็นลักษณะของไม่ได้แบบมีเรื่องของผลประโยชน์แลกเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นดวงของน้องแอลลี่ตำแหน่งปีเกิดกับวันเกิด หมายถึงถ้าเธอจะประสบความสำเร็จเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ของการทำงานนะคะ ก็คือแต่แต่ตัวล่างเนี่ยจะเป็นแนวทางเดียวกัน ก็คือตามตำแหน่งปีวันเกิดกับปีเกิดเนี่ยจะเป็นธาตุเดียวกัน ก็หมายถึงตัวน้องแอลลี่เนี่ยเป็นที่ถูกใจนะคะสำหรับคนที่จะสนับสนุนหรือให้โอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นน้องแอลลี่ทำผลงานต่างชาติหรือต่างถิ่นต่างแดนไกลถูกใจ เพราะฉะนั้นโอกาสความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น เพราะตัวล่างตัวเดียวกัน คือแนวทางที่น้องเป็นกับสิ่งที่ความต้องการของผู้สนับสนุนเป็นแนวทางเดียวกัน อันนี้จะเป็นบทที่ส่งเสริม แต่ถ้าบางคนถามว่าถ้าเป็นกรณีที่ข้างล่างเนี่ยเข้าหลักฮักกัน หรือเข้าหลักฮะนี่จะฮะไม่ได้ตามหลักความเป็นจริงเพราะมันอยู่คนละมุมนะคะการเข้าหลักฮะถ้ามีตำแหน่งขั้นตำแหน่งหนึ่งจะไม่สามารถฮะได้หรือห่วยได้นะคะแต่ถ้าเป็นตำแหน่งเป็นธาตุเดียวกันก็หมายถึงคุณเป็นคนที่มีตัวตนอยู่สองตำแหน่งคือตำแหน่งปีกับตำแหน่งวันชะตาเกิดนะคะเปรียบเสมือนชาติเดินดวงชะตาช่วงเดินดวงชะตาถ้าคุณเป็นธาตุเดียวกับวันชะตาเกิดตรงนั้นคือตัวตนคุณอาชีพการงานคือการสร้างตัวตนของคุณออกมาในความพอใจแต่การสร้างตัวตนออกมาจะเป็นรูปแบบไหนตามตามลักษณะเกราะที่คุ้มมาก็คือตำแหน่งราศีราศีเป็นธาตุต่างๆแต่ราศีธาตุล่างจะบ่งบอกถึง ความเป็นเอกเทศความ สไตล์ไลฟ์สไตล์หรือว่ารูปแบบความคิดของคุณออกมาจากตรงนั้นแต่ผลงานจะออกมาก็คือภายนอกเพราะฉะนั้นคนเราจากความคิดกับการกระทำบางครั้งอาจจะออกมาแนวคนละแนวทางแต่เป็นลักษณะพื้นฐานแนวทางเดียวกันถ้าเป็นธาตุตัวเดียวกันนักษัตริย์ตัวเดียวกันนะคะวันนี้มาดูน้องน้องแอลลี่น้องแอลลี่เนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่ประสบความสำเร็จและมีโอกาสนะคะแล้วก็ทำโอกาสเหล่านั้นเนี่ยให้กับตนเองและมีชื่อเสียงนะคะถือได้ว่าน้องแอลลี่เนี่ยมีหลายคนพูดว่าหน้าน้องเนี่ยจะใกล้เคียงกับน้องยาย่านะคะอุสริยาอุสริยานะคะวันนี้ ถามว่าเหมือนไหมนะคะมีความละไม้คล้ายคลึงนะคะวันนี้เรามาดูดวงของเพราะว่าน้องยาย่ารู้สึกจะเกิดเป็นคน ธาตุ ดินนะคะ นักษัตริย์ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น มะโรง เอ้ยเป็นเป็นจอนะคะ ใช่น้องยาย่าจะเป็นคนธาตุดินนักษัตริย์จอซึ่งก็จะเป็นพื้นที่กลุ่มธาตุทองเป็นห่วยแบบลักษณะเดียวกับน้องแอลลี่ก็คือลักษณะเดียวกันนะคะเป็นคนธาตุดินน้องแอลลี่ก็จะเป็นคนธาตุไฟนะคะ สัมพันธภาพน่าจะละไม้คล้ายกันเพราะเป็นลักษณะของ หลักห่วยเป็นธาตุที่ธาตุทองนะคะ วันนี้เรามาดูว่าน้องแอลลี่ตอนอายุสี่ขวบเนี่ยธาตุไฟเหมือนกันดวงชะตาช่วงนี้จะแข็งแรงนะคะตั้งแต่เด็กมาแล้วถึงแม้จะชงก็คือมีเหตุการณ์ในสถานการณ์ในครอบครัวนะคะหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันเข้าหลักชงสองตำแหน่ง มีการเปลี่ยนแปลงมีประเด็นปัญหาต่างๆช่วงเด็กๆเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยที่จะมีความโดดเด่นนักแต่หลังจากช่วงอายุสิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยเดินธาตุไม้นักษัตริย์ ฉลูถือว่าดีนะคะเป็นธาตุที่ให้กำเนิดให้ก่อเกิดแล้วก็ให้การเรียนรู้การฝึกฝนนะคะการวางแผนงานถือว่าตำแหน่งนี้ส่งเสริมดวงชะตานะคะให้กับตัวน้องแอลลี่นะคะเพราะว่าตัวธาตุไม้นี่มาเนี่ยนะคะส่งสองตำแหน่งเลยนะคะตำแหน่ง ผู้อุปถัมภ์และก็ตำแหน่งดวงน้องแอลลี่และที่สำคัญตรงนี้เป็นตำแหน่งเกิดก็คือมีคนให้โอกาสนะคะแล้วก็เอาผลงานโอกาสของน้องเนี่ยไปนำเสนอและก็สร้างความเป็นตัวตนของน้องทำให้น้องประสบความสำเร็จนะคะและได้รับโอกาสตรงนั้นมาถ้าในช่วง สิบสี่ จนถึง ยี่สิบสี่ และพอประมาณช่วง ยี่สิบสี่ นะคะธาตุไม้ขึ้นมานั่งนักษัตริย์ชั่วนะคะอันนี้จะเข้าหลักฮะเป็นพื้นที่ธาตุน้ำแล้วนะคะปีไหนก็แล้วแต่นะคะที่เป็นธาตุไฟมาน้องเอลลี่ก็จะมีชื่อเสียงทุกครั้งนะคะตรงจุดนั้นหรือปีไหนก็ตามนะคะที่มีธาตุทองสิงเข้ามานะคะปีนั้นผลงานของน้องจะโดดเด่นนะคะอันนี้พูดถึงตามปีที่จะเกิดขึ้นหลังช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีเพราะปัจจุบันน้องเอลลี่อายุ สี่สิบ อ่าเปิดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่สิบหก ก็เพิ่งจะ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบสี่ ก็คือเดินตรงนี้เพราะฉะนั้นณเวลานี้เดินธาตุนี้อยู่ในช่วงนี้นะคะยังได้รับโอกาสมีชื่อเสียงจนถึงอายุ ยี่สิบสี่ นะคะพอเข้า ยี่สิบสี่ ปุ๊บน้องก็จะเปลี่ยนดวงนะคะต้องไปเปลี่ยนทำอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะมีผลงานเป็นดาลงดารานะคะก็จะมีงานหรือจังหวะเป็นช่วงๆแล้วก็จะมีผลงานถ้าช่วงไหนปีไหนเป็นธาตุทองมาธาตุทองสิงมานะคะหรือเป็นธาตุไฟมาในราศีธาตุบนปีนั้นน้องแอลลี่ก็จะโดดเด่นและได้รับโอกาสนะคะแล้วก็จะมีผลงานที่โดดเด่นเป็นตามปีที่จะได้นะคะเพราะว่าหลังจากช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดจนถึงอายุ ยี่สิบสี่ หลังจากนั้นจะเป็นผลงานเป็นตามระยะนะคะอ่ะเรามาดูลักษณะของตัวน้องกันก็อย่างที่พูดไปตามวิเคราะห์ดวงนะคะเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะคะถ้าช่วงจังหวะชีวิตดีเพราะเนื่องจากนั่งนักษัตริย์วอกนะคะเนี่ยคนนี้มาก็จะเหมือนกับว่าไม่ว่าความคิดทำอะไรเนี่ยก็จะประสบโอกาสได้รับโอกาสที่ดีหน้าผากน้องสวยนะคะหน้าผากแบบนี้ส่วนใหญ่เด็กที่เกิดมามีหน้าผากแบบนี้เนี่ยจะโดดเด่นตั้งแต่วัยเด็กและได้รับโอกาสตั้งแต่ช่วงวัยเด็กเลยนะคะหน้าผากสวยหน้าผากที่เหมือนกับมีคนให้โอกาสเป็นเหมือนกับเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องจรัสทำให้เป็นที่นิยมชมชอบนะคะจังหวะชีวิตบวกกับดวงตานะคะอันนี้ส่งนะคะพอมา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จะอยู่ช่วงนี้นะคะไอ้เรื่องที่จะไปทำศัลยกรรมหรืออะไรต่างๆอันนั้นจะเปลี่ยนดวงได้หรือไม่นั้นต้องรอดูตามจังหวะนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าทำมาในช่วงปีนั้นเป็นธาตุไฟเป็นธาตุทองเมื่อนั้นก็ปังนะคะตามจังหวะนะคะบวกกับโงเ่เฮงที่จะเปลี่ยนลักษณะของมงคลคือการทำศัลยกรรมเพิ่มเพื่อเสริมดวงนะคะเอาละเรามาดูในช่วงปีกันก็อย่างที่บอกอีกห้าปีน้องแอลลี่ปัจจุบันเกิดสี่ สี่เจ็ดปีนี้หกหกก็เท่ากับสิบเก้าย่างยี่สิบนะคะถึงยี่สิบสี่ปีนี้เท่านี้นะคะเหลืออีกสี่ปี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มาปีนี้ธาตุดินนะคะ น่าจะเปลี่ยนแนวทางนะคะ น้องน่าจะไปทำธุรกิจบางตัวนะคะ เพราะหลังจากที่วัยจรนี้เป็นวัยจรที่รับทรัพย์มหาความร่ำรวยสุดๆนะคะ ตามจังหวะเกณฑ์ชีวิตนะคะ ชีวิตของคนเราตามเกณฑ์ ถ้าโอกาสดีจังหวะดีคุณร่ำรวยตามเกณฑ์ชะตาที่คุณได้รับ จังหวะนั้นก็จะเป็นโชคของคุณกอบโกยให้มากที่สุด แล้วก็ไปทำในอีกสิ่งหนึ่งตามเกณฑ์ดวงชะตา แล้วก็รอจังหวะชีวิตที่เข้ามาก็จะเกิดความร่ำรวย แล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีๆเข้ามานะคะ วันนี้เราได้ดูดวงของน้องแอลลี่ สิ่งที่ได้ก็คือถ้าเรามองในมุมจริงนะคะ น้องแอลลี่เนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่โชคดีแล้วก็มีโหงวเฮ้งที่ดีในช่วงปฐมวัยนะคะ การที่ดาราเด็กหลายคนหรือคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยนะคะ แล้วก้าวเข้าสู่ความสำเร็จเป็นสิ่งที่เป็นต้นทุนที่ดีนะคะ เพื่อจะทำให้ชีวิตเนี่ยได้รับโอกาส แต่ก็จะเสียตรงที่ในช่วงชีวิตวัยรุ่นของเขาหายไปนะคะ แต่มันต้องแลกด้วยต้นทุนชีวิตที่คุ้มค่านะคะ และทำตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเอง ก็จะเกิดความมั่งคั่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่โอกาสและจังหวะพื้นดวงชะตาที่จะสร้างความเติบโตในขั้นต่อไปของการดำรงชีวิตนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้น่าจะได้ไอเดียหรือความคิดมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของดวง แล้วก็สนใจในเรื่องของโงเ่เฮง วันนี้เราก็พูดถึงเรื่องของโงเ่เฮงโดยธรรมชาติ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนะคะ ถามว่าการการทำศัลยกรรมช่วยได้ไหม การทำศัลยกรรมช่วยได้ ช่วยในเรื่องของตามจังหวะในเกณฑ์ปีที่คุณได้รับโชค มันก็จะส่งคุณเต็มที่นะคะ แต่ว่าถ้าปีคุณไม่ได้รับโชค คุณทำศัลยกรรม แล้วคุณรู้สึกว่าคุณคาดหวังว่าจะต้องออกมาดี มัน มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างเป้าที่คุณคิด ใช้เวลากับมันอีกสักนิดนึง แล้วมันจะสามารถผ่านพ้นไป แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ การทำศัลยกรรมไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิด แต่มันต้องอยู่ที่จังหวะและโอกาสที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นโชคทองคุณไหม ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าดาราคนนี้ทำมาสวย เขาดีเขาก็มีงาน คุณก็ทำตาม แต่ละคนตามจังหวะชีวิตไม่เหมือนกัน เกณฑ์ชะตาชีวิตของคุณดี คุณทำไปคุณก็ดี แต่คุณต้องอาจจะต้องรอตามปีที่มา หรือว่าเดือนที่เหมือนกับขุมทรัพย์มันแตกในปีในช่วงนั้นคุณถึงจะได้รับทรัพย์ เช่นเดียวกับคนที่ถูกหวยมีโชค ถ้าขุมทรัพย์แตกก็คือทรัพย์สินที่ไม่รู้จักจบสำหรับตัวคุณในเกณฑ์ของดวงชะตา สำหรับคลิปนี้คงมีความยาวพอสมควร แต่อาจจะไม่ได้ยาวมาก เพราะว่าเนื่องจากน้องที่นำมาดูเนี่ยอายุยังน้อย แล้วก็ไม่ได้มีเกณฑ์ที่แบบ รายละเอียดอะไรเยอะในเรื่องของชะตาชีวิต เนื่องจากคนที่ทำอาชีพดาราเขาจะไม่ค่อยมีประเด็นปัญหาอะไรเยอะมาก เขาอาจจะมีพื้นฐานครอบครัวแบบนี้ แต่เรื่องของการทำงานถ้าเป็นดวงสายที่มีคนให้การสนับสนุน ก็จะเติบโตง่าย แต่ถ้าดวงสายที่ไม่มีการสนับสนุน มันก็จะเติบโตยาก แล้วก็จะมีเรื่องของแรงขลุกขลัก ลำบากกว่าจะเติบโตได้ แต่สำหรับบางคนเขา มาในจังหวะที่ดี เขาก็ดังเป็นเน็ตไอดอล ดังเป็นคนดังขึ้นมาตามเกณฑ์ดวงชะตา บวกกับจังหวะที่ เขามีกัลยาณมิตรที่ดี ที่สำคัญในดวงชะตาของคนเราต้องมีกัลยาณมิตรที่ดี จะได้มีคนส่งเสริมทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองและได้รับสิ่งเหล่านั้นเข้าสู่ชะตาชีวิต ให้เราประสบความสำเร็จและได้รับโอกาส สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็สามารถติดตามในส่วนของ TikTok คนรู้ดวงได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ หากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเขียนคอมเมนต์มาด้านล่างได้ หรืออยากให้ดูดวงคนไหนก็จะดูดวงให้มาวิเคราะห์ให้นะคะ ถ้าจะเป็นดวงที่ดูแล้วน่าสนใจดูแล้วเป็น วิทยาทานหรือให้เหตุผลหรือมีหลักการนะคะ ก็จะดูนะคะ ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่มีประเด็นปัญหาหรือจะสร้างประเด็นต่างๆ ทางช่องจะขอลบนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มีเรื่องของคดีฟ้องร้องหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ยุคนี้คดีเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นคดีแบบ ลกศาลนะคะ ตามที่ศาลเคยพูดไว้นะคะ คดีลกศาลคือคดีแบบที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ คดีที่เขาต้องการให้มันจบนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีความยาว ไม่มาก แต่ก็ได้รายละเอียดบางอย่างพอสมควรแนวทางของโงเ่เฮงตรงส่วนหน้าผากนะคะ ก็เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ